ครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสาธิตการใช้งานเว็บไซต์ Prezi นะครับ โดยที่เว็บไซต์ Prezi เป็นเว็บไซต์ที่สร้างชิ้นงานหรือว่าสร้างชิ้นงานในการนำเสนอผลงาน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับว่าเว็บไซต์ Prezi ใช้งานยังไง ไปดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Prezi นะครับ ค้นหาใน Google แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับให้กดคำว่า login ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่บัญชีนะครับก็ให้กดคำว่า get start เพื่อสร้างบัญชีนะครับ เราสามารถสร้างบัญชีได้ในแบบหลายนะครับหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยอีเมลหรือว่า Facebook Apple ID หรือว่า Google อะไรต่างๆนะครับ ผมเลือกใช้เป็นเข้าบัญชีด้วย Google นะครับแล้วเราก็จะมาเห็นหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตคำว่า Basic นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Free ตรงนี้นะครับ โดยที่เราสามารถใช้งานเว็บ Prezi โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็กดเข้าไปคำว่า Continue ได้เลยครับหน้าแรกของเว็บ Prezi นะครับ ก็จะมีคำถามสำหรับเราว่าเราใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ ก็ให้กดคำว่า Educator นะครับ เพื่อแบบการศึกษาหรือว่าผู้สอนอะไรแบบนี้ครับก็จะมีหมวดหมู่ให้กับเราเลือกอีกครั้งนะครับ ให้เรากดคำว่าอื่นๆ แล้วก็ next ไปได้เลยครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ เราก็สามารถกด skip ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์ของ Prezi นะครับ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีเคยสร้างแบบชิ้นงานในเว็บนี้อยู่แล้ว มันก็จะมีแบบขึ้นมาให้เราสร้างต่อนะครับ แต่ถ้าใครไม่ก็ให้กดคำว่า new folder ได้เลยครับ เอาละครับพอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกต แถบด้านซ้ายมือของเรานะครับว่ามีคำว่า Prezi Present คือการสร้างงานเกี่ยวกับการ Present งานต่างๆนะครับ วันนี้จะเป็นสาธิตการ ใช้ในส่วน Prezi Present นะครับ ในการสร้างชิ้นงานเพื่อ นำเสนองานครับ คลิกเข้ามา ถ้าหากเพื่อนๆเคยสร้างหรือว่า มีชิ้นงานที่เคยสร้างจาก Prezi แล้วมันก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยสร้างก็ให้กด เป็นการสร้างชิ้นงานใหม่โดยคลิกตรงนี้เลยครับ นะครับพอมาถึงตรงนี้จะเป็นการกำหนดเกี่ยวกับรูปแบบเทมเพลตต่างๆที่ Prezi จัดขึ้นมาให้นะครับ ให้เราเลือกใช้ได้ตามความต้องการหรือว่าเลือกใช้ตามรูปแบบของงานใช้งานนะครับ ก็มาสังเกตทางด้านซ้ายมือแถบด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกเกี่ยวกับเทมเพลตที่จะใช้งานนะครับ Marketing Sales Business หรือว่าจะเป็น Education นะครับ ก็วันนี้ก็จะสาธิตในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นเทมเพลตเกี่ยวกับการศึกษานะครับ เป็น ตามนี้เลยครับ ขอเลือกเป็น เทมเพลตนี้แล้วกันครับ ครับในลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องมือในเว็บไซต์ Prezi นะครับ โดยที่เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Insert อยู่แถบด้านบนนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ ที่เว็บไซต์ Prezi นะครับ จะทำขึ้นเพื่อทำการ เพิ่มสิ่งต่างๆ ลงไปในสไลด์นะครับ อย่างเช่นรูปภาพนะครับ เราสามารถ เพิ่มรูปภาพลงไปในสไลด์ของเรานะครับ รูปภาพก็ในเว็บไซต์ Prezi ก็มีจัดเตรียมให้เรานะครับ ดังนี้ครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ เพิ่มรูปภาพนอกเหนือจากในเว็บไซต์ Prezi นะครับ ก็สามารถกด อัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพลงเข้าไปในเว็บ Prezi แล้วก็สามารถเพิ่มลงสไลด์ได้ครับ และลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในสไลด์ของเรานะครับ ก็กดไปที่ GIF ครับ แล้วก็ จะมี GIF ในเว็บไซต์ Prezi นะครับ ดังนี้ครับ หรือ เหมือนเช่นเคยนะครับ ถ้าหากอยากเพิ่มนอกเหนือจากนั้นก็สามารถกดอัปโหลดลงไปได้นะครับ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะครับ ดังนี้แล้วก็ สามารถอัปโหลดลงได้เหมือนกันครับ ไอคอนต่างๆนะครับ และลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ แชร์ลิงก์นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่สามารถเข้ามาดูในงานเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าลิงก์คือชื่อที่เราตั้งก่อนที่เราจะเข้ามานะครับ ก็คือ เป็น ชื่องานของเรานะครับ ก็คือลิงก์ตรงนี้นั่นเองครับ และต่อไปนะครับ ถ้าในกรณีของเพื่อนๆเป็น Prezi แบบเสียตังค์ครับ ก็สามารถถ่ายทอดสดสำหรับการพรีเซนต์ผลงานของเราได้โดยที่กดเข้าไปใน Live Prezi นั่นเองครับ หรือจะสามารถทำเป็นวิดีโอในเว็บไซต์ Prezi ก็ได้นะครับ โดยที่เพื่อนสามารถกดเข้าไป Continue แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดกล้องแล้วก็ลงไปในผลงานการนำเสนอในเว็บไซต์ Prezi ของเราได้ครับ ซึ่งผลงานเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดเซฟเป็นเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ Prezi ของเราได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชื่องานของเราที่เรากดเซฟไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เราก็สามารถนี่เป็นการสาธิตเฉยๆนะครับ ว่าสามารถกดข้ามหน้าไปหน้าไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ โดยที่ไม่ต้องตามหน้าที่เราต้องเรียนก็ได้ครับ เมื่อเราได้ชิ้นงานนะครับ จะยกตัวอย่างการพรีเซนต์ในเว็บไซต์ Prezi นะครับ โดยเพื่อนๆจะเห็นแถบด้านบนนะครับคำว่าแชร์ครับ ให้กดเข้าไปที่คำว่าแชร์ แล้วก็กดคำว่า Present ครับ ซึ่งข้อดีของการพรีเซนต์งานในเว็บไซต์ Prezi นะครับ ก็คือการเราสามารถเลือกหน้าที่จะพรีเซนต์ได้โดยตามใจชอบนะครับ อย่างเช่นเรากดมาที่หน้าที่ 2 ครับ แล้วเราอยากข้ามไปที่หน้าที่ 6 เราก็สามารถคลิกเลือกได้ตามใจชอบได้เลยครับ ว่าเราจะพรีเซนต์หน้าไหนก่อนครับ
แทนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสาธิตการใช้เว็บไซต์ Prezi นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งานของเว็บไซต์ Prezi นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย